Skimter du var hjem her? Det var
Det var igjen.
Ja, hun har hjelp hver dag. Den hennes. Nei.
เหม็น เหม็นรถใช่ป่ะ
มันจะกลิ่นติด
ใครเหม็นนี่สามีเหรอ
ไม่มีใครเหม็นแต่ว่ากลิ่นมันจะติด กลิ่นมันจะติดรถ
อืม
จ้ะ เดี๋ยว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 เขาจะอยู่เดี๋ยวให้พ่อใหญ่มารับโนนฟ้าดิสกันนาริงดา เนี่ย
ลืม
ลืมอะไร
โทรศัพท์ว่าเดี๋ยวเย็นก็รีบนะ
จ้า
นะ
จ้า
โอเค
เดี๋ยวเข้ามาดู
นี่อย่าบอกนะว่ายูทูบอยู่อ่ะ
จ้า จ้าถ่ายยูทูบเขาเป็นยูทูบเบอร์
ดู
สวัสดีค่ะก็อุ้ยสวย น่ารักเนี่ย
วันนี้มาแบบ
น่ารัก
relax
น่ารัก relax ก็อากาศร้อนๆนะเนาะอันนี้เป็น
relax
foodtruck ของน้องสาวจ้ะ แต่ว่ากลิ่นไม่อยากเข้าไปเลย
ใช่มันจะมีมันจะติดคิดเงินนะจ๊ะชั่วโมงละค่าถ่ายท
มันจะกลิ่น <laughs> อาบน้ำอะไรมาเรียบร้อยไง
มีกินอยู่แล้วล่ะ
อ่า อ่า นี่ของเขาคือขนาดวงเท่ากับของ
กำลังผัด
Nokeang เลยนะ
เข้ากันพอดีเลยอะ
เท่ากันเลยจ้าเท่ากันเลยเพราะว่าซื้อที่เดียวกัน
อ๋อ
ของน้องสาวเปิดเดือนมีนาของ Nokeang เปิดเดือน
กุมภาเขาเปิดกุมภาเปิดก่อน
ตุลา เขาเปิดกุมภา Nokeang เดือนเปิดเดือนตุลาปีเดียวกัน
กุมภากับแค่ห่างกันหลายเดือนอยู่นะ
เขา 5 ปี Nokeang ก็กำลังจะ5 ปี อันนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
<laughs> เอาสูตรมาจากไหนคะ เอาสูตร
เอา ถ้าเปิดก่อนเท่าก็ต้องเงินเนี่ย
มาจากไหนคะ
ดูมาจาก YouTube ค่ะ
<laughs> ทุกคนแหละทำกับข้าวก็เอามาจาก YouTube ทั้งนั้นแหละไปเรียนมาก็เรียนอยู่แต่บางทีมันก็ต้องมาประยุกต์เอา
ใช้เทคนิคของ YouTube แต่อาหารบางทีเราก็เทคนิคของเราเลยนะ
จ้า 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 ของเขาก็ขายดีแต่เขาไม่ได้เปิดทุกวัน ดูของเขาคือแบบ กระทะก็เหมือนกันจ้ะ อ่า อันนี้อะไรคะ
พะแนงผัดเส้นผัด
พะแนงโอ้โหโยนแบบไม่คิดมันจะเปื้อนเลยนะเหมือนกันเลย
เหรอ
นั่นเนื้อพริกไทยดำ
อืม
เนี่ยคือเสร็จแล้วก็ต้องมากันเก็บเพราะตอนทำไม่มีใครห่วงหรอกว่าเฮ้ยมันต้องแบบ ทำแล้วแบบต้องสะอาดอะตอนทำคือมันต้องโยนนะเนาะ ถ้ามันไม่โยนมันก็ ไม่ทันลูกค้าน่ะเฮ้ยวันนี้เมื่อนี้ขายดีบอก
ไปดีมันนี่
โอ้โห
ถ้าครั
ตั้งแต่เปิด
วสะอาดอะขายไม่ดี เข้าใจอ่ะ Nokeang
ยาย Nokeang ก็สะอาดแต่ก็ขายดี
ไม่ใช่มันไม่มีเวลาเช็ด
ตอนที่ทำมาเนาะตอนที่ทำอ่ะ
มันไม่มีเวลาเช็ดต้องเช็ดก่อนจะกลับบ้าน
กล่องเขาขนาดเท่าไหร่
970
เท่ากัน 950เท่ากันของกล่อง
950
Nokeang เท่ากันเลยเมื่อก่อนเขาใช้กล่องเล็กกว่าเมื่อก่อนเขาใช้กล่อง750
โอ้ เคลียร์แล้วกัน
ดูอันนี้ผัดเส้นเขาใช้คนเส้นคนละอย่างกับ Nokeang นะเนี่ยเขาใช้เส้นคนละอย่างของเขาจะน่ากินต้องใช้เส้นคนละอย่าง Nokeang จะใช้เส้นเหลืองเขาจะใช้เส้นแบบคล้ายๆกับเส้นสปาเกตตี้ ลูกน้องก็เก่ง
โอ้ยเก่งอะไรล่ะ
เก่งเก่งมากเลย
เก่งไม่อยากจะทำ
เดี๋ยวย้ายมาอยู่ด้วยนะ
ก็ไม่อยากจะทำแล้วจะลาออก
<laughs> ไม่ได้ลาออกแล้วใครจะมาทำนี่
ช่วยเขาไปก่อนไง
อันนี้คือปอกหอม
บอกพี่ไว้
น้ำตาไหลไหมน้ำตาไหลไหม
ไม่
โห
เขาแพ้เขาชนะ ไม่
เฮ้ยอันนี้คือยกนิ้วให้เลยที่
ไม่
Nokeang ลงคลิปนะ Nokeang ปอกหอม Nokeang จะร้องไห้แบบ
พี่ไม่เคย
นั่นเลยดูเขาไม่ร้องไห้เลยนะทุกคนปอกหอมอ่ะ
ไม่ ชินแล้ว
ป้าดดูเนี่ย
ชินแล้วชินแล้วพี่อ่ะชินแล้ว
เพราะว่าพี่วรรณาเก่งมาก
พี่ ผู้ให้นะพี่
<laughs> คนนี้บนเป็นคนปอกแต่คนนั้นน่ะเป็นคนร้อง
ปิวก็ปิวเข้ามา คนร้องไห้
พี่วรรณาแกทำร้านอาหารมาใช่ไหมพี่วรรณา
5 ปีนะพี่นะ
กี่ปีพี่วรรณาทำร้านอาหาร5 ปี
5 ปีนะอยู่ร้าน ชูชี5 ปี
ร้านซูชิ5 ปีนี่เลย มาสอน Nokeang ทำซูชิเลย
โอ้ยเราไม่ทำไม่เก่งเราอยู่ครัวไทย
ทำไม่เก่ง อ๋อเก่งครัวไทย
แต่ก็ปั้นได้แต่ไม่เก่งไม่เร็วอ่ะเออ
รสชาติคงไม่เหมือนกุ๊กซูชิเนาะ
แต่พี่เป็นคนทำเครื่อง
อ๋ออันนั้นเดี๋ยว
โอ้ยอย่าทำอย่าถนอมอย่าท
อย่าถล่มตัว
มดเย็กน้ำนี่ละ
อย่าถล่มตัว
ไม่ใช่พี่เป็นคนทำซอส
อย่าถล่มตัว
มดเย็กน้ำนี่ละ
อ๋อ
แต่ว่าปั้น
โอ้ยเก่งแหละเก่งแหละแอนบอกว่าเก่งอร่อยสุดแล้วน่ะ
โอ้ยพี่ ทำไมอยู่ตรงนั้นแล้วไง นั่นเลย
อันนี้เขาก็ทำน้ำซอสสำเร็จรูปนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ทัน
What?
ไม่งั้นมันจะไม่ทันอันนี้คือเขาทำน้ำแกงสำเร็จ ทำไม่ได้สำเร็จรูปก็คือมีแค่น้ำแกงคั่วกับกะทิแล้วก็เดี๋ยวเขามาปรุงอีกทีหนึ่งเอามาเกะกะเขาหรือเปล่า
อืม เออ
แล้วก็อันนี้คือน้ำผัดไทยน้ำไม่ใช่น้ำผัดไทยเขาเรียกน้ำ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อืม
แล้วก็นั่นน้ำซอสธรรมดา ดูเขามืออาชีพมากกว่าน้องยังเห็นนะ
ไอ้เจ้าไหนที่มีพิเศษเข้าอ่ะ เจ้าเนี้ย โอเค
แล้วขนาด
25 นาทีมา 25 เหรอ
อันนี้ก็
ใช่หนูเริ่มทำแล้วแหละ
ถั่วเม็ดมะม่วง
ว่ามันหลายอย่าง
ผัก อันนี้ผักเขามี
กระเทียม2 แพ็คเด้อ
ตู้แช่เย็นแต่ร้าน Nokeang มีแล้วสูงเบ้อเริ่ม Nokeang ก็เอาออกหมดแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวลูกค้าเหม็น
ไม่เอาไว้แล้ว
เก็บก่อนแอน โอ้ยมันไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่เหม็นเอาไว้ข้างนอกเอาไว้ข้างนอกเลยเอาทุเรียนมาให้พี่แก 300
โอ้ย เอาไว้ในตู้เย็นเลยพี่
ถูกกว่า
เอาบินให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่รีบให้
เอาไว้ในตู้เย็นกันเลย
300 315 314 69อะไรเงี้ยเป็น 315
315 ไม่เป็นไร 315
15 คิดถึงคิดถึง
คิดถึงทุกเหมือนกันมันไม่
คิดถึงเนี่ยจะตัดผมให้เขาอยู่
นี่ไปตัดด่ามาตัวเองไม่เอาแล้วไม่กล้าปล่อย เห็นไอ้หนูหินป่ะ
เออนะ
สั้นเหมือนหนูหินนั่นแหละ
แล้วทำไมตัดเอง
มันรำคาญเวลา
แตงเขาถูก แตงซื้อเท่าไหร่นะแตงน่ะไอแต่สกอชเนี่ย ซื้อร้านนั้นน่ะไม่บอกวันนี้ไม่เห็นราคาเอาซื้อมาจากร้านแขกยังไม่ได้ไปร้านแขกเลยคอนเทนต์ร้านแขกก็ยังไม่ได้ไป
ซื้อมาจากเอ
หม้อหุงข้าวบีนเทมาก็ใช้ดี กล่องเขานี่อย่าวางเยอะนะจ๊ะเห็นไหมโยดเลยจ้าบ้านน้องเองเรียกมันโยดนะจ๊ะมันโยดเนี่ยก็คือเอ้า
ใช่ไหมเนาะเหมือนเนาะเออใช่
เพราะว่ามันไม่มีตัวรองไงมันก็จะ
มันเยอะที่เราจะ
โยดลงมันก็จะย้อยลง ตู้เย็นเขาก็ใหญ่กว่าของเรา
เรา
หรือเปล่านี่ตู้เย็นเขาก็ใหญ่กว่าของเรา
มี ดเล็กอยู่ไหนเนาะหนูเนาะ
แต่ว่าขนาดวงก็
อ่ะอันนี้เจ้าหนึ่งใช่ป่ะ
เท่ากัน ขนาดวงเท่ากัน
เอ็นะตอนนั้นอะ
อีกเจ้าหนึ่งเจ้าเก็บบินใหญ่เนี่ย
อ๋อโอเค
ขนาดวงเท่ากันอะไรหลายๆอย่างก็เหมือนกันแต่ของ Nokeang พังหมดแล้วเนี่ยพวกเนี้ย
หมดแล้ว
ประตูพังหมดแล้ว พังหมดแล้วซื้อมาทีหลังเขาแต่ว่าฮะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำหลายมือหลายคน หรือยังไง
ไม่วงมันไม่ได้มาตรฐานน่ะ <laughs> ไปว่าวงเขาอีกจริงๆ
ตรงนี้มา
มันไม่ได้มาตรฐาน
พี่พยายามบอกแอนอยู่อย่าให้น้ำมันรั่วมาก
ก็หนูก็บวม มันไม่ได้มาตรฐานวงเขาไม่ได้มาตรฐานแต่ก็โอเคแหละเนี่ยอย่าวางของเยอะเนี่ย
โอ้โห
เห็นไหม
เป็นแล้วเนี่ยแอน
เนี่ย เขาไม่ได้สังเกตแต่อีเราเราบอกเนี่ยอย่าวางของเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะหักโครมลงหัว
แต่ว่ามันเบาอยู่น้ำของอะ
เบายังไงมันก็ไม่ได้เอาไว้ให้วางของมันไว้แค่
เขาไม่ทำอะไรอ่ะ
แบบแบบวางของเบาๆเบามากๆอ่ะ นี่
เอามีดไปไหนเนาะ เนี่ยแหละ แก่แล้วแก่เลย
มีอยู่แค่นี้แหละทำฟู้ดทรัคทำวงอ่ะทำครัวน่ะมีอยู่แค่นี้แหละครัวน่ะเดินได้แค่นี้เพราะมันมีพื้นที่แค่นี้จริงๆโอ้
แต่ว่า ขนาดพื้นที่แค่นี้ตู
แต่ของเขาใส่ผักเยอะพะแนง ของเขาเนื้อน้ำมันหอยเขาจะทอดก่อน เนื้อไอ้พริกไทยดำเขาจะทอดก่อน แต่ว่าน้องยังมีหม้อทอดไม่พอ
สะดุ้งน้ำมันอ่ะ
เอาไว้สะดุ้งน้ำมัน
สะดุ้งน้ำมันอ่ะ
เนี่ย
ก็น่ากินเนาะ
เขาไม่ได้มีไก่สะเต๊ะนะร้านนี้ไม่ได้ทำไก่สะเต๊ะ
โอเปียะ2 แพ็คเด้อ
อืม
ไอ้ของแค่เหรอ
โอ้โหแมลงวันแมลงภูก็บินจริงๆอากาศร้อนๆอะไร
ไม่ บินแล้วเนียนเรียบร้อย
อ้าว อ้าว
หน้าร้อนหน้าร้อน
อะไรมาดึงเนี่ยแมลงวันแมลงภูก็บินเนี่ยเขาชั่งตลอดนะ Nokeang ไม่ได้ชั่ง Nokeang กะเอาเนี่ยเขาชั่งเท่าไหร่เนื้อเท่าไหร่ กี่กรัม
อัน 1.5 150
150 กรัม1ขีด ขีดครึ่ง
ขีดครึ่ง
ขีดครึ่งเนี่ยเขาชั่งทุกคนจะได้เท่ากันทุกคน เนี่ย ผักชั่งไหมผักชั่งไหม
เหรอ
ผักไม่ได้ชั่ง
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลย
ผักให้เยอะเนี่ยที่ Nokeang ไปดูมาละร้านน่ะเขาจะมีแช่แข็งแต่ว่าที่บูเดอร์มันไม่มีไงเราก็ไม่ได้ใส่ เนี่ยอันนี้ผักใส่อะไร
นั่นแหละค่ะ
ผักใส่ยังอันนี้
ไออัน ผัดเนื้อพริกไทยดำ
ผัดเนื้อ ผัดเนื้อพริกไทยดำเขาขายดีร้านยังไม่มีเนื้อพริกไทยดำ ใส่ไปนิดนึงบอกเผ็ดมากเลยเธอพริกไทยเธอก็เลยอ้าว อันนี้เปรี้ยวหวานใช่ไหมมีแตงเนี่ยเปรี้ยวหวาน
ก็บอกลูกค้าคำว่าพริกไทยมันก็เผ็ดแล้วอะ
เออ
เราหั่นสดๆเราไม่ได้หั่นไว้อะเนาะถ้าอย่าบางอย่างพวกสกอชหั่นไว้มันจะดำเนาะ มันจะดำใช่ไหมพี่วรรณา
อะไรจ้ะ
เขามีวางอย่างนี้เราไม่มี ต้องเร็วจ้ะต้องเป็นคนเร็ว
ขนาดเราบางทียังไม่ทันลูกค้าเลย ลูกค้าจะเอาเลย
เนี่ยเขาชั่งเสร็จเขาก็มาทิ้งลงหม้อแค่เอาสะดุ้งน้ำมัน
โอ้ยอาหารไทย
มันก็จะเร็วอันนี้ก็เอาเส้นเขาก็ชั่งอีกนะทุกคน
จ้าง
เส้นนี้กี่ขีด กี่กรัม
2 ขีดครึ่ง
2 ขีดครึ่ง
ประมาณนี้
ประมาณนี้
เยอะนะ
ไม่เยอะ
เยอะดิเนี่ย
กินอิ่ม ใครบัวอิ่มแต่ไปหาหมอแล้ว
ร้าน
ใครไม่อิ่มก็
ร้านเก่าพี่เท่าไหร่รู้ป่ะ180กรัมอ่ะ เส้นพวกเส้นนะ180 180 190
มีสูตรไหมสูตรตายตัวไหมขายสูตรไหม
บ้า
ขายสูตรไหม
ไป
ขายสูตรยังไง
แพง
<laughs> ขายสูตรไหมขายสูตรไหมอันนี้คือน้อง Nokeang เลยนะ น้องแท้ๆเลยพ่อแม่เดียวกันเลยแต่ว่า สวยกันคนละแบบ <laughs> เราก็คิดว่าเราสวยนะพี่วนาใครจะคิดว่าตัวเองขี้เหร่ใช่ไหม
ใช่ ขนาดเราอ้วนยังต้องบอกว่าเราสวย
ไม่ พี่ก็น่ารักของพี่มันคนละสไตล์พี่อย่าไปคิดว่าเราไม่สวยเราไม่น่ารักจริงๆไม่สวยไม่มาถึงนี่นะจ๊ะเห็นแล้วก็ อดทนไม่ได้ น่ากินน่ากิน
โอ้ขับเก็บไว้โดนแล้วยังกินน้ำกัน ยะ Cirka 15 minutter. Tack, tack. Ha det.
อันนี้นะพ่อถุงที่เอามาแต่เมืองไทยนะ
เออ
<laughs> Nokeang ไปเมืองไทยปีนั้น Nokeang ให้หลานไม่น่าให้หลานส่งไอ้ส่งมาเองเนี่ยเอามาใส่พริก เอามาใส่พริกให้ลูกค้าไม่งั้นเขาจะขอเป็นกล่องเล็กๆอ่ะกล่องเล็กๆก็ปาไป 2 โคนแล้ว
แพง
โอ้น่ากินน่ากินเนื้อพริกไทยดำ
ที่ร้องเกือบตายที่ให้เขาส่งชุด
เนี่ยเสร็จแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้
ที่ให้เขาส่งชุดมาสองชุดเสียค่าภาษีไปเอง
ที่
เท่าไหร่นะพี่
เจ้าละ 900
เจ็บ เจ็บใจแทบแย่เนาะ
ใจแทบแย่เสียมาอย่างนี้อีกก็ต้องเป็น7-8 พัน
อันนี้ปอเปี๊ยะ
ตกลงมีข้าวกี่กล่องนะเจ้า
โอ้ยหลายอยู่นะ
ทำโยนทำโยน เขาได้น้ำมันถูกอะไรเขาก็ถูกกว่า ไม่ได้เหมือนของเรา
ที่นู่นไม่มีร้านส่งใช่ปะ
ไม่มี เราต้องไป
อ๋อเหรอ
ซื้อเองถ้าถึงร้านส่งก็แพง เราต้องสั่งมาจากจังหวัดหนึ่งก็แพง พยายามดูสูตรพยายามดูสูตรเขา
ว้า
พยายามดูสูตรเขา
ไม่ใช่สูตรเดียวกันเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่สูตรเดียวกันเหรอ
อันเดียวกันนั่นแหละ ว่าไปเดี๋ยวจะหาเนี่ยเรามาถ่ายเดี๋ยวจะหาว่าเรามาขโมยสูตรนะ อย่าว่านะ
ปอเปี๊ยะสองแพ็คเลยเด้อพี่
ฮะ
ปอเปี๊ยะสองแพ็ค
เปี๊ยะสองแพ็ค
ก็ใส่ไปแล้วไง
ไม่อีกเจ้าใหม่เมื่อกี้นี่โทรมาสั่งเมื่อกี้นี่
ก็ส่ง
เปรี้ยวหวานอะไรเปรี้ยวหวานเนื้อเหรอ
ลงพร้อมกันได้เปล่าวะ 24น่าจะได้นะ
เปรี้ยวหวานไก่
เปรี้ยวหวานไก่
น่าจะได้นะ สี่อัน หม้อใหญ่
ได้ได้หม้อใหญ่เลย
โทษโทษโทษ
ปกติเขาเป็นคนช้า <laughs> ทำอะไรเนิบเนิบชักช้าเนี่ย
เดี๋ยวนี้เร็วแล้วนะ
ตอนนี้ก็มันต้องเป็นไปตา
มันบังคับ
มวิถีอ่ะ
สถานการณ์บังคับ
มันต้องเป็นไปตามวิถีน่ะ อ้าวใส่ลงอะไรไปมั่งก็ไม่รู้นะจ๊ะ ว่าไม่ใช่ร้านเรา
อันนี้ไม่ช่าง
อันนี้เราทำไมไม่ช่างเราใส่กรอบอ่ะ
บ้าเสียเวลาจะเอา
นั่นแหละใส่กรอบไม่ช่างเขาเยอะเขาให้เยอะ
เนื้อต้องช่างเนื้อมันแพง
เขาให้เยอะ เขาให้เยอะ เส้นแบบนี้ก็น่ากินเนี่ย ต้องบริใส่เส้นแบบนี้แล้วจะลองสูตรมาใส่อยู่
ต้องเอาเป็น
แล้วจะ
สปาเกตตี้
เดี๋ยวที่ลองสูตรมาใส่อยู่
นางชอบ ง่าย
ต้องต้มค่ะ
เออต้มสองแพ็คแบบเนื้อรับประทาน
ห้ากล่องพี่เอพิเศษอีกสองกล่อง
ไม่เสียเพิ่มอีกสองกล่อง
โอ้ น่ากินน่ากิน เรียนรู้สูตรเรียนรู้สูตร อย่ามาหาว่าเราขโมยสูตรนะ สั่งทุกกล่องนี้ไม่ทันนะ ถ้าที่ร้านนะไม่ทัน
ท่าน เห็นว่ามันกาบ่ถึกมันกาบ่ถึก
ก็ไม่ทัน ของ
ไก่มันกาถึกมันกาบ่ถึก
พวกของพวกนี้ต้องทำแล้วก็คือ กล่องต่อกล่องแล้วก็ยัดเข้าตู้เย็นนะเพราะหน้าร้อนอ่ะเสียเร็ว หน้าร้อนอ่ะเสียเร็วพวกหวานเขาก็น่ากินน่ากิน ว้า อันนี้เราทำเอายอด YouTube แล้วนะจ๊ะเราไม่ได้ให้เขานะจ๊ะเขามีช่องแต่เขาตัดต่อไม่เป็น
ขอคิดค่าเด้อ
นะเขาคิดเงินเราด้วยนะ
คิดค่าคิดค่าเผาเด้อ
อันนั้นอะไร อันนั้นอันนี้อะไร
อันนี้แคชูนัทอันนี้ผัดเส้นไก่เมื่อกี้ผัดเส้นเนื้อ
อ๋อ อันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงอันนี้ก็ผัดเส้นไก่ เป็นการอาบน้ำสระผมมา ดินคงสุดยอดแหละ
แกงแดงสองเหรอแกงแดงสองเนื้อหนึ่งไก่หนึ่ง
มีเจ้าหนึ่งที่มาสั่ง เจ้าหนึ่งสองเจ้าบอกว่าเธอผักเธอมันไม่สุกมันแข็งอยู่คือเราเน้นกรอบๆอะเนาะ แต่คนนึงบอกว่าเอาให้มันสุกแบบสุกเธอจะเอาสุกจะเละบอกเออขนาดนั้นแหละเราก็เออเนาะคนกินแบบนี้ก็มี
คนมัก ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนติเท่าไหร่นะแอนเนาะ
มีแต่ชมเนาะ
ไม่
ชอบมากผักสดแบบนี้ชอบหายาก
เขาบอกว่าอยากได้แบบเละกว่านี้เราก็แบบเอ๊ะมีแต่คนชอบกรอบๆแต่ยายคนนี้ชอบเละๆก็มีเหมือนลูกค้ามีแต่ละที่ก็กินไม่เหมือนกัน
อะไรก็ แต่ที่นี่ลูกค้าก็นิสัยดีมาก เราก็ผัดอย่างนี้แหละผักผักผักลง
คนละแบบคนละแบบไอตัวดูด
ใส่ดี
อากาศตัวดูดอะไรก็คนละแบบของเงี้ยก็อีกแบบหนึ่ง ของร้านนี้ก็อีกแบบหนึ่ง อ้าวชิมด้วยหรือ
ชิมนานๆชิมที
นานๆชิมที
หิว
นานๆชิมทีเมื่อก่อนไม่แต่งหน้านะ
ไม่ได้หรอกยิ่งทำยิ่งกลัวยิ่งโตมันต้องแต่งผู้บ่าวฝรั่งหล่อหล่อบ่แต่งอะไร
เจ้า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 
หล่อหล่
ลูกค้าสั่งไว้เนาะแล้วก็ยังไม่ได้มาเอา เนี่ย
ยัง
ลูกค้าสั่งไว้ยังไม่ได้มาเอา
เอาบอกว่า5 โมง
แต่ข้าวเขากล่องเล็กกว่าข้าวเขากล่องเท่าไหร่อ่ะ แต่กล่องนี้
กล่องละ 25
กล่องกีความใหญ่เท่าไหร่ข้าวเขากล่องเล็กกว่า
อาหารเยอะกว่าแต่เป็นกับเยอะ
อาหารเท่ากัน
เน้นกับ อันนั้นอะไรอ่ะ
ค่ะ
เส้น
เส้น
เส้นเหลืออีกแคชนัทสองกล่อง
เหลือ เหลือแค่ที่นาทีกล่องนะสองเอ้า ข้าวก็ต้องเก็บเลยเฮ้ยหกเจ็ดแปด เดี๋ยว
110กล่องคุณบอกเข้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวสินับอยู่
นับให้มันนะ ที่ว่าพี่ตักข้าวไม่ครบ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกล่องทั้งหมดทั้งมวล
แปดนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่งที่นัด15 นาที
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง มาแล้วลูกค้า
อะ ยะพิน
Ja, hier skal jeg saus, ja. Det var det. Cirka 2 og 5 minutter.
Cirka
นี่ก็ทั้งรับหน้าร้าน
15 minutter.
แล้วก็ทั้งรับโทรศัพท์โอ้ขายดีวันนี้ขายดี
ที่บอก15 นาทีเลยเจ้าเนี่ย ถ้าเป็นนักสี่กล่อง นะ ทันนะ ทันกว่านะทัน
ข้าวเด้อข้าว
สี่กล่อง
ลูกค้าก็รอ ลูกค้าก็รอมีที่ให้นั่งรออยู่นี่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงสองไก่ผัดเม็ดมะม่วงสี่ น่ากินน่ากิน
อันนี้ของเจ้าบินยาวเนาะครบแล้ว
จ้า
ครบแล้วครบแล้ว
ไปละลูกค้าได้กับข้าวไปละ นี่คือบรรยากาศอันนี้คือสถานที่ตั้งร้านเขานะเขาตั้งฟรีนะทุกคน นั่นคือร้านเออรูพรีส แล้วก็มีตรงนี้ที่เติมน้ำมัน ล้างรถแล้วก็มีเรม่าใหญ่ตรงนู้น แต่ที่เขาเป็นที่ถ้าแบบไม่ได้สังเกตจริงๆจะไม่รู้นะ
ก็หมดแล้วอ่ะ
ว่ามี ฟู้ดทรัคมาตั้งตรงนี้
เดี๋ยวค่อยหุงเนาะรออีกสักพัก
นี่
แต่วันนี้โอเคอยู่เนี่ย เนี่ยหุงข้าวข้าวนี้ใส่น้ำ
เมนู
ใส่น้ำเข้ากับ
เออ อันนี้ก็น่าทำอยู่ ต้องสั่งเมนู
ไปตามมึงกินน้ำแข็งนะ
ไปสั่งอย่างไรว่าเมนูแบบสินะนี่จะไปสั่งมาอยู่ ฮะ
ไปตั้งในพิซซ่าพริตนั่นแหละ
เหรอ
เออ
เออเดี๋ยวสั่งแบบนี้มาติด ในนั่นเลย
ติดเขาแบบไปยืนเบิ่งแต่มองหันอย่างนี้แหละ
เออ ก็ง่ายดีอ่ะ
เออมันใหญ่อ่ะ
เออ ก็ง่ายดีมันใหญ่ลูกค้าก็แบบไม่นั้นดีเนี่ย เนี่ย
ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์
อ่ะ
ทำไทยมา
เจ้าของไม่เคยถ่ายสักที
ง่วงจะง่วง เขาก็มีเมนูเพิ่มขึ้นมาทำอย่างนี้มาติด
ขายอยู่ แต่ไม่รู้จะกินอะไรนะ
มาเสิร์ฟ
ไอ้เสือ